สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมาอ่านนิทานเซนให้ฟังนะคะ วันนี้เสนอเรื่องปล่อยวางค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า ชายหนุ่มคนหนึ่ง รู้สึกว่าชีวิตของตนน่าเบื่อหน่าย จึงขอพบพระอาจารย์เซนอู้จี้เพื่อขอคำชี้แนะ ว่าทำอย่างไรตนจึงจะมีความสุข พระอาจารย์ไม่กล่าวอะไร ได้แต่หยิบตะกร้าไม้ไผ่ใบหนึ่ง นำชายหนุ่มมายังริมแม่น้ำเล็กๆ ลมเย็นโบกพัด พวกเขาเดินเลาะริมฝั่ง แล้วอยู่ๆ พระอาจารย์อูจี้ก็บอกกับชายหนุ่มว่า เจ้าเห็นก้อนหินที่อยู่ตามทางนั่นไหม นับจากนี้เมื่อเจ้าก้าวเดินก้าวหนึ่ง ก็จงหยิบขึ้นมาก้อนหนึ่ง แล้วก็มาใส่ไว้ในตะกร้าไผ่ข้างหลังตกลงไหม ถึงแม้ชายหนุ่มจะไม่เข้าใจเจตนาของพระอาจารย์ แต่เมื่อเห็นก้อนหินรูปทรงประหลาดมากมายริมแม่น้ำ ก็พยักหน้าด้วยความยินดี พลางเดินหยิบก้อนหินไปพลาง ไม่นานนัก เขาก็รู้สึกเหนื่อยล้า ตะกร้าไผ่ที่สะพายอยู่ด้านหลังก็หนักอึ้งเกินกว่าจะทำให้จิตใจเบิกบาน ในที่สุด เขาก็เดินไปจนสุดทาง พระอาจารย์ถามเขาว่า รู้สึกอย่างไรบ้าง เขาส่ายหน้าอย่างจนใจ ตอบว่า ตะกร้าหนักขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะแบกไม่ไหวแล้วพระอาจารย์กล่าวยิ้มยิ้มว่า รู้ไหม เหตุใดจึงไม่เป็นสุข เพราะเจ้าแบกสิ่งของเอาไว้มากเกินไป จากนั้นพระอาจารย์ก็หยิบก้อนหินในตะกร้าออกมาทีละก้อน พลางพูดว่า ก้อนนี้คืออำนาจก้อนนี้คือเงินทอง ก้อนนี้คือหญิงงาม ก้อนนี้คือความกลัดกลุ้ม ก้อนนี้คือความเหงา และเมื่อก้อนหินเหล่านั้นถูกโยนทิ้งไป ชายหนุ่มสะพายตะกร้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกเบา โล่ง ทำให้เขาได้สติขึ้นในฉับพลัน แค่วางลงก็เป็นสุขแล้ว ขอเพียงแค่ยอมวางลง ความสุขก็จะล้นปรี่อยู่ทุกวัน เราจงฝึกฝนการวางลง การวางลงด้วยกันเถิด ปล่อยวางตำแหน่งหัวโขนที่ทำให้เรากัดกลุ่ม ปล่อยวางการแพ้ชนะที่ชวนให้อ่อนล้า ปล่อยวางความสูญเสียครั้งหนึ่งที่ทำให้หัวใจปวดร้าว ปล่อยวางความสัมพันธ์ที่นำพาแต่ความทุกข์ ปล่อยวางความเจ็บปวดที่ค้างคาใจ ปล่อยวางความทุกข์ เศร้า เหงา ตรม ทำชีวิตให้กลับมาเรียบง่าย กลับมาสดใสอีกครั้ง วางลงก็เป็นสุข วางลงก็คือความสุข ขอขอบคุณเรื่องราวนิทานเรื่องนี้นะคะ จาก stock tomorrow dot com ค่ะ จบนิทานเรื่องปล่อยวาง